สนับสนุนโดย
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
เอาละฮะมหัศจรรย์บำบัดนัดกับหมอช่วงที่สองนะฮะเฮ้ยเหมือนทำรายการใหม่แล้ว
ค่ะ เออตื่นเต้นไหมตื่นเต้นรู้สึกแบบว่าซูซ่านะเหมือนวัยรุ่นเลยเออก็เอาเป็นว่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะหลายคนอาจจะแบบพร้อมแล้วอยากจะมาเหยียดกายคลายเส้นกับเรานะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมนั้นมีข้อสงสัยนะคะสามารถโทรเข้ามาแหม
<laughs> ตกใจอ่ะ มหัศจรรย์บำบัดเออ ครับ กำลังเมื่อย ขอเยอะก่อนนะ
โทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะที่ศูนย์
ครับ
สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หกค่ะ
สามสี่ห้าหก
หก
นี่ท่าคุณคุณลูหลาเขา
ของคุณลุลาใช่ไหมแล้วก็สามสายแรกก็ได้รับหนังสือของอาจารย์ไปด้วย
ขโมยเข้ามาครับ
สิบสอง ท่าเหยียดกายคลายเส้นนะคะ ถ้ายังไงพร้อมแล้วเรียนเชิญอาจารย์กันเลยดีกว่า
อ่านะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับท่านอาจารย์มงคลศิริวัฒน์อาจารย์ประจำภาควิชาปรัชญาและศาสนามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาการประจำนิตยสารบิวเวลครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ส่วัสดีครับ
ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
อาจารย์เชิญค่ะ
อ๋อครับ
อาจารย์ฮะ
อาจารย์นี่เคยมาร่วมรายการกับเราแล้ว
ครับ ครั้งที่แล้วครับ
ครั้งที่แล้วสนุกมากๆเลย
อืมไม่
อ๋อ ครับขอบคุณนะ
วันนี้ก็
เพิ่งเคยเจออาจารย์เป็นครั้งแรกครั้ง
อ๋อครับ
อืม
ที่แล้วนี่เป็นคุณหรูหรา
อ่า ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้เป็นคุณล่วงโรยครับ
ก็อาจารย์ <laughs> วันนี้ร่วงโรยนะคะ
<laughs>
เนื่องจากเมื่อวานเหี่ยวนิดนึงใช่ไหม
อ๋อไม่มีเหี่ยว
อ่าแซวเล่นไม่ใช่นะ
เอ๊ะอะไรนี่
เออเออ อ่ะเอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ ถามอาจารย์เลยละกันว่าการเหยียดกายเออเหยียดกายคลายเส้นเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
จริงๆมันเป็นช่วยดูแลสุขภาพร่างกายเราตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
เอ่อ ถ้าหากว่า <coughs> เราดูแลสุขภาพร่างกายเราดีเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องไปทานยาไปหาหมอนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็โดยที่สำคัญเนี่ยคือร่างกายของเราเนี่ยเวลาเส้นมันตึงเนี่ยต้องเข้าใจว่าไอ้ภาวะการตึงตัวของร่างกายเนี่ยมันทำให้เลือดลมไม่ไหลเวียนนะฮะ
ค่ะ
อืม
กล้ามเนื้อที่แข็งตึงปุ๊บเนี่ยเขาจะซับเลือดไปละงั้นพอเลือดมาปุ๊บเนี่ยมันมันไม่ไปทางไหนละนะพอเลือดลมไหลเวียนไม่ดีปุ๊บมันก็ตามมาด้วยปัญหาสุขภาพร่างกายต่อไป
ค่ะ ค่ะ
และการเหยียดกายคลายเส้นของอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วมันช่วยในกี่เรื่องฮะ
ฮะ โอ้เยอะแยะเลย คือถ้าหากว่าในแง่ของชีวิตปกตินะ
อืม
ปวดหลังปวดคอปวดไหล่ปวดเอว
คือมันมันมันจะมันเฉพาะจำพวกประเภทปวดกล้ามเนื้ออย่างเดียวไหมฮะอาจารย์
อืม นั่นสิคะอาจารย์
มันมีโรคอื่นๆที่แบบว่าเออ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
อย่างเวลาเราปวดพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเราคลายพวกนี้ได้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยปล่อยร่างกายมากๆเคยสังเกตไหมเดินเดินไปเนี่ยมีบางคนเดินสวนมาไหลไหลตก
อืม
เนี่ยไหลไหลเอียงไปอย่างเงี้ยนะ
ไหลไม่เท่ากันอ่าไหลไม่เท่า
อ่า
นะ
กันใช่
พอไหลเอียงปุ๊บบางคนเนี่ยสะโพกตกด้วย
อ่าฮะ
นะ เอ่อพอไปวัดปุ๊บนะขาขาซ้ายขาขวาเนี่ยจะสั้นยาวไม่เท่ากันละ
อ๋อมันก็เลย ไปหมดเลย
อืม
ค่ะ
เนี่ยพอสั้นยาวไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยพอสะโพกตกปุ๊บไหล่ตกปุ๊บเนี่ยลองจับดูแนวสันหลังนะแนวสันหลังจะคดเป็นตัว เอส
คือหมายถึงว่ากระดูกสันหลัง
อ่าใช่
ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่รู้
จากที่มันจะต้องตรงๆ
อ่าไม่รู้
อันนี้มันเกิดมาจากอะไรฮะ
อืม ค่ะ
คือการใช้ร่างกายของเราเนี่ยนะบางทีตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเราจะเห็นว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเรียนหนังสือนี่ขยันมากนะกระเป๋าเบ้อเร่อนะหิ้ว
หนัก
แบก
กันแบบอย่างนี้เลยอ่ะนะ
มากอืม
อืม
แล้วโครงสร้างเด็กเขายังอ่อนแออยู่
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมงั้นพอเขาเดินเนี่ยเป็นทุกวันทุกวันทุกวันหนึ่งปีสามปีห้าปีปุ๊บเนี่ยกระดูกสันหลังก็เริ่มเริ่มคดแล้ว
คือสมัยวัยรุ่นเด็กๆเนี่ย
อืม
อืม
ชอบคิดว่าตัวเองแข็งแรงจะทำอะไรชอบฝืนธรรมชาตินะโอ้แบกของหนักๆได้
อืม
ใช
มันดูเท่นะฮะแบกข้าวสารได้เป็นกระสอบนี่มันดูแข็งแรงจริง
่ เออถือได้เยอะกว่าคนอื่นอะไรอย่าง
อ่า
แต่ว่าพอสักพอเราเริ่มแก่ตัวคืออายุมากขึ้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเริ่มฟ้องใช่
นี้อืม
อ่า
ไหมฮะ
จริงๆอาการที่สะโพกตกหรือไหล่ตกเนี่ยแม้กระทั่งเด็กนักเรียนชั้นมัธยมนะก็เจอแล้วนะ
จริง
ค่ะ
นะ
อะฮะ
เอ่อวันนั้นไปออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยที่ที่ตรังนะฮะ
เร็วมากเลยเนาะ ค่ะ
อือฮึ
เอ๊ะเวลาให้เขาทำท่าทางเอ๊ะทำไมนักเรียนคนนี้ท่าทางแปลกๆเอาอะไรให้มันยืนดูปรากฏว่าโอ้สะโพกสะโพกตกเลยให้เขานอนราบจริงๆอันเนี้ยคุณพ่อคุณแม่นะเอาเด็กๆเนี่ยมาได้เลยนะจับนอนหงายเนี่ยนะเรานอน
อือฮึ
ค่ะ
ท่าปกติเนี่ยแล้วก็ไปเราก็อยู่ตรงปลายเท้า
อันนี้หมายถึงว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะ
อ่า
ทำได้
ทำได้
ฮะที่อยู่ตอนนี้นี่
เลยตอนนี้
เลยทำได้เลย
คือสามารถทำทำได้เลยคือว่าเอาลูกมานอน
ค่ะ
นอนนอนตามท่าปกตินอนหงายเนี่ยนะ
ได้เลยนอนราบดู นอนหงายใช่ไหมฮะ
นอนหงายเสร็จปุ๊บเนี่ยเท้าชิดกันแล้วเราไปดูตรงส้นเท้านะสมมติตรงนี้เป็นส้นเท้านะ
อ่าสมมติ
วางเท้าเนี่ยเสมอกันไปเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้า
แล้วเราเอานิ้วไปวัดดูเนี่ยบางครั้งเราจะเห็นว่ามันเหลื่อมกัน
อ๋
อ๋อคือเหมือนกับว่าสูงยาวไม่เท่า
อ่า
อ
กัน
ครับปรากฏว่าบางครั้งเนี่ยไอ้ขาขวาเนี่ยมันมันสั้นกว่าขาซ้ายหรือบางทีขาซ้ายสั้นกว่าขาขวาแล้วแต่ว่าเราใช้ร่างกาย
อืมอืม
เอ้ยจริงๆผมก็รู้สึกนะอาจารย์
แบบไหน อืม
บางทีผมใส่กางเกงผมรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้ขากางเกงเนี่ยมันวัดมาตัดเท่ากันเลยนะทำไมใส่มาทำไมข้างนี้มันยาวกว่าต้องพับครึ่งหนึ่งอีก
<laughs>
เออยังไงเดี๋ยวต้องลองวัดดู
ครึ่งหนึ่งไม่ได้พับเลยอย่างนี้ ต้องลองวัดดูทีนี้ถามอาจารย์ก่อนว่า
ต้องลองวัดดู
ค่ะ
ฮะ
ทำไมจึงต้องมีการเหยียดกายคลายเส้น
คืออย่างอันแรกเนี่ยไออาการปกติทั่วไปอาการที่สองที่มีการถามเนี่ยอย่างคนที่โครงสร้างร่างกายเสียปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เรากังวลนะคือแนวสันหลัง
อือฮึ แนวสันหลัง
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เพราะเวลาแนวสันหลังคดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือหมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะสึก
อืม
ครับ
ใช่ไหมแล้วพอมันสึกไปมากๆเนี่ยมันทรุดพอมันทรุดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะตามมาด้วยโรคกระดูกทับเส้น
อือฮึ
เนี่ยตรงนั้นก็จะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตามกันมาในภายหลังต่อไป
อ๋อ ค่ะ
อ่า
โอ้เป็นอีก
อีกเนี่ย
ครับ
เยอะแยะมากมายใน
อ่า
ถ้าคราวนี้เนี่ยผมถามอาจารย์ย้อนย้อนไปอีกเรื่องนึงก็คือว่า
อนาคต
อืม
อันนี้เนี่ยก็คือในบุคคลที่เขาเรียกว่าสภาพร่างกายที่ปกติ
อืม
นะฮะเรียกว่าการบำบัดในช่วงแรกๆแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นในเชิงพันธุกรรมโตขึ้นมาแต่ว่ากระดูกเขาเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เกิด
อืม
อืมนั่นสิคะ
หรือว่าไขข้อกล้ามเนื้อเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดคือเป็นพันธุกรรมมันสามารถช่วยได้ไหมฮะ
คือเวลา เวลาที่เราโตมาปุ๊บเนี่ยโครงสร้างเราเสียคนโดยส่วนใหญ่ปัจจุบันนะโครงสร้างเสียถ้า
อ่าฮะ
ค่ะ
หากว่าเราไม่รู้จักดูแลตัวเองนะเราก็ต้องพึ่งยาพึ่งหมอใช่ไหม
อืม
เวลาปวดมาทำไงอ่ะไปหาหมอไปหา
หาหมอค่ะ
อืม
ยาเนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าเรารู้จักดูแลตัวเองปุ๊บเนี่ยคนที่โครงสร้างเสียปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องปวดเมื่อยเยอะมากเนี่ย
อ่า
อืม
อย่างนั้นเนี่ยเขามารู้จักวิธีการเหยียดกายคลายเส้นปุ๊บเนี่ยเขาสุขดูแลตัวเองได้
อ๋อนี่คือคือจะบอกว่าถ้าเกิดคนที่เป็นทางพันธุกรรมก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน
อ่าช่วยได้
ช่วยได้
ส่วนคนที่เริ่มโครงสร้างเสียปุ๊บเนี่ยพอนั่งฝึกพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
ดีขึ้นเวลาเดินปุ๊บตัวจะตรงขึ้นเนี่ยไม่มีอาการไหลเอียงไหลทรุดเนี่ยบางคนคอตกต่างหากเดินไม่รู้ตัว
อื ม ค่ะ
ยืนยืน
อืม
ยืนยืนดูเนี่ยอย่างเวลาดูบางคนนะเขาจะยืนคอตกคอเอียงเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะเอียง
ครับ
ค่ะ
เฉยไปเนี่ยแล้วเขารู้สึกมันเป็นชีชีวิตปกติ
อืม คือ เราจะเห็นใน
อืม
อืม
ต้องบอกว่าผู้สูงวัยนะอาจารย์นะ
อ่า
ที่ผู้สูงวัยมักจะเป็นอย่างนั้นบางคนหลังค่อมบางคนเดินขาโก่งแขนเอียง
เป็นเยอะ เออเป็นเยอะเป็นเยอะแปลว่า
อืม
คอเอียง
ไม่ได้ดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ได้มีการคลายเส้นอะไรต่าง
เนื่อง
อืมใช่
เนื่องจากเขาเรียกว่าอะไรนะสภาพแม่อาจารย์มันก็สึกกร่อน
เอ่อ โครงสร้างร่างกายเราเราเสื่อมโทรมเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะแล้วก็วิถีชีวิตของเราปัจจุบันเนี่ยยิ่งคนที่ทำงานออฟฟิศนะนั่งอยู่ท่าเดียวเดียวตลอดอย่างนี้นะไอ้ตรง
อ่าใช่ฮะ ครับ
ๆค่ะ
เนี้ยโครงสร้างร่างกายเสียละ
อ่า
อืม
ใช่ไหมเสียโดยไม่รู้ตัวข้อสะโพกก็ติด ท้าทายนะให้ยกขาขึ้นเนี่ยนี่เรายืนธรรมดาเนี่ยเราก็ยกขาขึ้นมายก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 ขึ้นมาเรื่อยๆยกขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้กางเกงฟิตเลยยกไม่ขึ้นใช่ไหม
นะฮะ ครับ อ่าสมมติยกขา อืม ครับ
เนี่ยถ้าเกิดเรายกมาถ้าหากว่าเรายกมาได้ต่ำกว่าขนานพื้นนะแสดงว่าข้อสะโพกเริ่มไป
อ่าฮะ เริ่มไม่ดี
อ๋
ใช่ไหมแล้วพอ
อืม
อ
ยกขึ้นมาเรื่อยแล้วยกไม่ขึ้นเลยนะไอ้เนี่ยข้อสะโพก
ถ้ายกเกินได้อะคะ
โอ้ไปดูนักกีฬาบางคนนะยกมาทิ้งกับถึงอกเลย
อ๋อ
โห
อาอาจารย์แล้วอย่างนี้คนอ้วนน่ะคนอ้วนนี่คือเสียเปรียบแน่นอนดิฮะ
นะ
ติดพุง
เอ่อ
เพราะว่าคนอ้วนนี่คือเขาจะแบบไขข้อเขาจะแบบตันเวลายกทีมันติดเนื้อติดน่องมาหมดเลยอะ อย่างนี้นี่ถือว่า
คือ คือการมีน้ำหนักเยอะไม่ได้ทำให้โครงสร้างติดแต่การ
เสียสมดุลไหม
อ
ที่โครงสร้างติดอยู่แล้วเนี่ยมัน
ืม
มันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ
ทำให้ มันมันทำให้เราไม่สามารถขยับตัวได้มากใช่ไหมและโดย
อ๋อ
ค่ะ
เฉพาะคนที่มีน้ำหนักมากเนี่ยเวลาเราลงยืนปุ๊บเนี่ยมันเกิดการเกร็งของกล้ามเนื้ออยู่เยอะแล้วพอตัวเองไม่บริหารปุ๊บนะก็จะเกิดอาการไอ้เส้นเอ็นเส้นยึดพวกเนี่ย
อืม อืม
อืม
อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมสมมุติว่าเราเจอพวกกระดูกทับเส้นแล้วนะ
โหเส้น
ครับ
ตะกี้ดูอาจารย์สุชัยสอนเรื่องลมหายใจ
อ่าฮะ
คนที่เส้นตึงมากๆเนี่ยจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยเส้นด้านหน้ายึดเนี่ยนะหลังจะค่อมนิดหน่อย
ครับ ใช่ใช่
เนี่ยจะเกิดอาการที่ว่าหายใจได้ไม่เต็มปอดใช่ไหมคนกลุ่มนี้เนี่ยจะหายใจสั้นมากนะ
อืมอืมอืม
ถ้ามาทดสอบลมหายใจกันนะเขาจะหายใจได้สักประมาณ ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีบางคนเนี่ยหายใจมากกว่านั้นอีกไวมาก
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราหายใจได้ดีปุ๊บเนี่ย
ค่ะ